Say, what a magnificent pair of bananas. Oh, great heavens! We
I'm not finished.
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกมDandys World ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นตัวละคร ที่มีชื่อว่า V H S N ไม่ใช่ V เช ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวหลัก ซึ่ง stat ก็ประมาณนี้ครับ ผมขี้เกียจอธิบายมากเลย stat skill check 4 speed 2 stamina 3 stealth 2 stealth นี่คือค่าการที่ ความน่าสนใจครับถ้าแบบคุณน่าสนใจน้อย คุณก็โดนไล่ถ้าคุณค่าความน่าสนใจแบบน้อยอ่ะแบบ ถ้ามี stealth น้อยก็โดนเล็งไปอาจจะโดนเล็งเป็นคนแรกเลยครับ หรือคุณมี stealth เยอะคุณก็ไม่โดนเล็งถ้าอยู่กับคนอื่น แล้วก็ปั่นเครื่อง5ซึ่งก็ ส่วน skill ผมก็ไม่อธิบายหรอกเพราะมีคนอธิบายไปเยอะแล้วตัวละครเนี่ย ซึ่ง trinket ที่ผมจะใช้ก็จะเป็น V Remote เหมือนเดิมกับ Speedy Shoot Speedy Shoot เป็นเซตที่ผมชอบใช้ เดี๋ยวผมไปหาตี้มันนะครับ โอเคเริ่มเกมแล้วตี้เราก็จะมี ผมไม่พูดแล้วกัน แต่ก็ตามที่คุณเห็นแล้วครับตี้เรามีประมาณนี้ <coughs> ชั้นแรกเราจะเจออะไรกันแน่ มาดูกันดีกว่า ชิมโป้กับป๊อปปี้ โอเค ซึ่งวีผมไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงกี่ชั้น เพราะผมน่ะชอบตายตอนชั้น5ไม่ก็ชั้น4หรือเมบีจะตายชั้น2แบบนี้เลยครับ ในชั้นแรก คือแบบ เฮ้ย เกลียดไอ้พวก Twisted ที่มัน Get out คือแบบ เฮ้ย ถ้ามันมีทาง ถ้ามันแบบ stealth วีมันน้อยครับ มันก็เลยแบบเล่นยาก เล่นยากกว่าแอสโตกับเชลลี่ครับ อันนี้มันต้องเนี่ย คือแบบมันต้องแบบเป็นเกมเมอร์แบบจริงจังแบบต้องนั่งเงียบ แบบนั่งเงียบ แล้วก็แบบนั่งเล่นเกมแบบเงียบๆ ซึ่ง โอเค ลิฟต์เปิดละ เข้าลิฟต์ ก็ และนี่ไม่ขายอะไรดีเลย โอเคชั้นต่อมา มีอะไรน่าสนใจ เออมีซิมโป กับโรเจอร์ ผมว่าจะมีคนโลไอคิวไปกดโรเจอร์นะ โอ้ พี่โบใช้ก็กด skill ไปให้ดูแล้วนะ มันมีโรเจอร์ นายทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะ ก็เพเบิลแล้วนะครับ เห็น status ด้านบนขึ้นบนหัวก็รู้เลยว่าเพเบิลตั้งใจไม่ตั้งใจกด คนเราสงสารเขาจริงๆ ดีนะที่ไม่ใครโดนตีอ่ะ คุณไปกด skill แบบนั้นไม่ได้เอ้ยคุณจะไปกดโรเจอร์แบบนั้นไม่ได้ ใช่ <coughs> ดีนะที่ผมไม่เจอลำแสงพิฆาตดวงตาก่อน อุตส่าห์กด skill เช็คให้แล้ว ว้าว skill ลดทุดะ เขาโร มีทีชาเนี่ยโอเค ผมบอก ผมกด skill ไปแล้วเจอจากตรงนี้เดินไปโง่ๆไปเจอทีชาอะไร โอเค ถ้าผมพูดอะไรมันแรงเกินไปก็ขอโทษด้วยครับ ก็บางทีมันแบบมันเกินแล้วมันเกินไปอ่ะ มัน ก็จะหัวร้อนเลยบางทีอ่ะ ซึ่งบางทีก็เป็นความผิดผมเองแบบบางคนก็โดนตีอ่ะซึ่งก็นั่นแหละ stealth ผมมันน้อยอ่ะ แถมเครื่องแต่ละปั่นให้ มันมีจุดให้ล่ออยู่นะ ซึ่งเครื่องตรงนี้มีคนปัดไปแล้วก็ไปหาเครื่องอื่น คือตรงนั้นก็มีคนปั่นแล้วโอเคส่วนแค่รอที่ลิฟต์ ซึ่งผมจะพยายาม save ตัวเองให้เท่าที่ทำได้แล้วกัน แล้วผมก็สงสารเพเบิลมาก เขาต้องการเลือด เครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อย เราชอบความสามารถ camera hijack มากเลย อยากจะมี cameraman อยู่ข้างๆวีตลอดเวลา เพเบิลทันไหมทัน เขาเริ่มมีหัวใจ โอเคโอเค โรเจอร์โดตีโอเค <coughs> ไป ผมจะพยายามปั่นเครื่องที่ มันไม่เข้าใกล้คนอื่นมากเท่าที่ทำได้แล้วก็พยายามออกห่าง นี่โอเคชั้นต่อมา ชั้น4ละ แล้วชั้นนี้มันมีจุดล่ออยู่ผมจำได้มีจุดล่อซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบเล่น ชิม เพเบิลไม่ใช่สายล่อนะ ผมพูดตรงๆเลยไม่ใช่สายล่อชอบเล่นปั่น เพราะผมล่อทีไรก็เป็นแบบ เรียกว่าไงดี คือแบบเห็นอยู่ว่าผมล่อแต่ก็แบบ ยังเดินเข้ามาหาแบบ แทนที่จะเดินหนีไปกับเดินเข้ามาหาผมอะ คือแบบทั้งๆที่เครื่องมันแบบอยู่แบบ มันไม่ได้อยู่ตรงที่ผมล่ออะแต่แบบเขาก็เดินมาแบบเหมือนมาดูอะแล้วก็โดนไล่ คือแบบโดนไล่ปุ๊บผมก็ต้องไปดึงอะพอพยายามไปดึงปุ๊บก็โดนกัด โดนกัดก็เหลือหัวใจเดียว คือแบบทำแบบนี้วนแบบหลายรอบจนแบบผมแทบจะปล่อยให้แบบใครทำแบบนั้นอะปล่อยให้โดนกินไปแล้วอะ มันสุดจะทนมากเลยตอนที่เล่นเพเบิลอะ <coughs> ซึ่งผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นสายล่อสักเท่าไหร่ก็เลยชอบเล่นเพเบิลปั่นเอาแบบกาวๆเลย บางที บางทีผมก็เล่นแบบทิงเก้นล่อแบบ คือแบบก็บางทีก็แบบสงสารคนอื่นแบบที่ต้องมาเจอตี้ดีๆแล้วแบบไม่มีตัวล่ออะ ผมก็เลยแบบรู้สึกสงสารคนอื่นบางทีอะ แต่บางทีแบบ ใครที่มันแบบทำแบบนี้ผมบอกผมก็ปล่อยเลย พี่โบโดนตีแล้ว อะไรจะเอาอะไรลด skill อีกไหมนั่นไงมีคนคิดจะลด skill อีก อย่าคิด มาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอ อะไรหรือเปล่าชั้น5เราจะเจอคนหรือเปล่า ไม่เจอเจอป๊อปปี้กับทีชา เครื่องเสร็จไป เครื่องที่2ผมหวังว่าเพเบิลจะไม่มารอบตรงนั้นตรงนี้นะ ผมจะปั่นแค่2เครื่องพอ ส่วนที่เหลือให้คนไปปั่น <coughs> นี่ไง นี่ skill gameplay ระดับผมระดับนี้ Uncle Samsonite แล้วโดนฆ่า เพลงไล่หลังมาโคตรโหดเพลงแบบแป๊ว คลิปหน้าผมหวังว่าผมคลิปหน้าผมไม่รู้ว่าจะทำผลโหวตคลิปอะไรดีระหว่างพี่ราเชสพี่ราเชสกับ ULC Lab ผมมาดูดีกว่าว่าคลิปหน้าใครจะดูอะไรระหว่างพี่ราเชส2ที่จะยินเสียงเพลง Uncle Samsonite สุดมันกับ PCX ชื่ออย่างกันล้นเลย หรือเห็นโบนวอลเกอร์โดนพาไพรัตฆ่า สิ่งนี้ก็ถือว่าดีอยู่ซื้อได้ ดีอยู่ดีอยู่ แต่คอสโมเขาต้องการเน็ตคลิปอ่ะ ขอลองชั้นต่อไปในคลิปสปอนเถอะ มันก็แบนเด็ดก็ได้ให้คอสโม โรเจอร์ไม่ต้องเอาหรอก <laughs> ผมได้ยินเสียงเหมือนแอสโตรเลย แต่ก็ไม่ใช่ เครื่องนั้นเพเบิลปั่นได้ไหม เคปั่น เปล่าหรอกผมไม่กล้าเดินไปปั่นเพราะสเตลผม2อ่ะเหมือนผมบอกอ่ะ คือแบบแค่ทวิสเต็ดได้ เห็นทีวีแมนก็ไล่แล้วอ่ะแบบ เหมือนสกีวีดีอ่ะ ไม่ดีเขาเป็นพันธมิตรกันแล้ว พันธมิตรจะปกป้องกันและกัน ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นแบบชั่วคราวหรือว่าเป็นแบบ จนจบ EP ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ Skibidi Toilet มี1 ล้าน EP อ่ะ งั้นผมเอาใช้ VD หมดเลย <coughs> เครื่องอยู่ไหนหมดเนี่ยผมเดินหามาแล้วเนี่ย ปั่นกันครบแล้วเหรอเร็วเกินผมยังไม่ได้ใช้ความสามารถ แล้วก็ยังไม่นี่เลยงั้นเข้าไปกันดีกว่า เขารอตรงกลางเลย ต้องวิ่ง มี speed candy ทางนี้ กินไปแล้วก็วิ่ง เป็นไม่น่าพอไหม พอโอเค150กับวิ่ง2ใคร stamina คงไม่พอดีนะ <coughs> ชั้น6ไม่เจอ ไม่เอา ทำอะไรแผลงๆ ก็ไม่ต่างอะไรกันมากอะได้อยู่เสีย พี่โบไม่ต้องทำแบบนี้ด้วยหรอก เนี่ยเสียเลือดฟรีเลย ทั้งที่รู้ว่า Twisted อยู่ใกล้ก็ยังทำแบบนั้นอ่ะ Twisted ชิมโป้กับป๊อปปี้ เครื่องอยู่ด้านในโอเคจะไปปั่นเครื่องด้านในตรงนี้ คือผมจะไปปั่นเครื่องตรงที่ เขาจะรอ มาไปปั่นตรงนี้ก็ได้ Twisted เห็นผม อีกแล้ว เฮ้ยผมบอก stealth ผมมันน้อยอ่ะ ใครไปปัดตรงนั้นก็ปัดเลยผมปัดตรงนี้วะ stealth ผมมันน้อย ผมใช้ความสามารถให้ผมใช้อันนี้ให้ละไอ้เครื่องตรงนั้นอ่ะใครจะไปก็ปั่นเลย ผมจะปั่นตรงนี้ ถ้าแอสโตเมื่อกี้ถ้าผมเล่นแอสโตเมื่อกี้คือปั่นได้สบายเลย นั่นไงพี่โบกรอบ พี่โบเข้าครัวเลย บอกขึ้นก็ยังเอามาอีก ไปยัง พี่โบยังไอชิมโป้นี่ พี่โบอะไรชิมโป้ วายก็ยัง ผมรังเกียจชิมโป้มากๆใครเป็นตัวรอดได้ไหมเนี่ย ได้เสียงคนใช้เป็นแต่ไม่รู้ โอเค เดอะสครับกับ กิเทน ป๊อปกิเทนวาร์ปมา เอาวะ <coughs> เฮเบิลตายแล้ว แล้วนี่ก็จะเอาขยะมาขายอีก ซื้อมาแล้วกัน เป้าหมายของเราลืมพูดเป้าหมายของเราก็เหมือนเดิมตามหาห้องเชอรี่ โอ้ชิตน่าจะใช้วีรีโมทตรงนั้น วิ่งอ้อมไปอีกทางนึง ทางนั้น กิเทสสเตลน้อยกว่าวีแล้วเนี่ยผมเพิ่งรู้ ทำตัวให้เป็นจุดเด่นสเตล1นี่ไง นี่ก่อน ใกล้เสร็จละ เครื่องสุดท้าย เครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้โอ้ยอยู่ในตรงนี้ โอเค ผมไม่รู้ stamina ผมจะพอที่ไปลิฟต์หรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่ โอ้ย อีกนิดเดียว โอ้ย อีกนิดเดียว stamina low stamina ผมโคตรน้อยเลย หัวใจเลย โอ้เจ้า Stamina ผมน้อยไม่มีของเพิ่ม stamina เลยอะ เราจะเจอเขาเชอรี่เปล่าชั้นที่16หรือว่าเราจะเจอเมนหรือเปล่าไม่ เจอคิมโปเข้าลิฟต์ก่อนเลย เอาจริงดิ เครื่องตรงนั้นปั่นยากแฮะ เดี๋ยวต้องเดินเลี้ยว ทางนี้หลบก่อน ต้องให้คนสเตลเยอะไปปั่นซึ่งชั้นนี้ผมจะปั่นแค่เครื่องเดียวพอดีไหมเนี่ย ออกมาทางนี้ก่อน วิ่งมาปั่นเครื่องนี้โอเคได้ละ ลดไปตั้ง100อ่ะก็วิ่งมาตรงเนี้ย หัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลย เข้าลิฟต์เลย ของกายแดนนี่โอ้ ไม่คิดจะขายแบรนเดดหรือเน็ตคลิปหน่อยเหรอ ชั้นที่10ไปไกลกว่าแอสโตอีกนะเนี่ย Blackout Twisted อีก3ตัว ว้าย วิ่งไปเลย ดักหน้าอีกหนึ่งตัว ผมเกลียดชั้น Blackout <coughs> ทำไมหันมาทางนี้อ่ะ ป๊อปปี้ I hate you I don't like you damage กดใช้เลย หนึ่งเครื่อง เครื่องต่อไปอยู่ตรงนั้นอีกโอ้ Twisted อยู่ไหนหมด อยู่แถวนั้น3ตัว 2 ตัดตรงนี้ไป โอเค Oh my god Oh my god วิ่งชีลิงเลย เครื่องอยู่ไหนหมดเนี่ย โอเคเราทวิตเตอร์อยู่ตรงนั้นงานผมก็ต้อง เครื่องอยู่ตรงนั้นหมดเลยเหรอ กินไป เพิ่ม stamina ให้หน่อย โอเค เครื่องนี้เสร็จต่อไปเครื่องต่อไป <coughs> เนี่ย เสร็จแล้ว Oh shit here we go again.
เราจะศรัทธานี่ดีไหมเนี่ยศรัทธาแบล็คเอาท์ ทำให้ไฟดับช้าทำให้ไฟดับให้โอกาสไฟดับน้อยลงเยอะน้อย <laughs> ให้โอกาสไฟดับน้อยลง ผมหมดความศรัทธา ที่ไหนนะ โอ้เอาด่านนี้ผมเกลียดมาเลยนะ โอ้โห เห็นแค่นี้ผมหวาดกลัวละ โอ้แค่นี้ผมกลัวละ ผมเจอลูฟี่หมวกฟาง เจอลูฟี่หมวกฟางโคตรน่ากลัว เขาสามารถใช้ผลยะเขาสามารถใช้ มือยางยืดได้ โอ้ยชั้นนี้มันแหลกมากเลยครับ โอ้มันต้องโดนตีอ่ะชั้นเนี้ยมันแหลกมัน หนีไม่ได้ผมแหลกชั้นเนี้ย ผมมีโอ้ smoke bomb <coughs> ชั้นนี้อันตรายมากๆเลยครับ ผมไม่อยากเข้าไป โอ้ย smoke bomb ไปเลย ยังไงก็หนีไม่ทันตัวแก ด่วนโอ้ กระจัดกระจายกันเลย เจอ Twisted กระจัดกระจายกันเลย กระจัดกระจายแถมเป็นด่านที่ผมเกลียดด้วย เกลียดเท่า โอ้ย โคตรแหลกเลย โคตรแหลก โอ้ยผมเกลียดด่านนี้ไอเฮดเลย โอ้ย อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ ไม่ ผมไปได้10ชั้น 11ชั้นก็ ไม่เจอตัวหลักแต่เจอลูฟี่หมวกฟางโอ้ นะคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไปครับ บ๊ายบาย